ทุกคนเราก็อยู่ห้องแล้วนะคะ จากที่เราก็ไปตะลุยกินมานะคะ ทั้งวันคือแบบว่าแน่นท้องมาก เราก็ต้องมีตัวช่วยดีๆนะคะ อย่าง Shiny Berry นะคะ ทุกคนนี่ตัวนี้นะคะ กิน 1 เม็ดก่อนนอนนะคะ ทุกคนนี่ 1 เม็ดก่อนนอนนะคะทุกคน แค่นี้ง่ายๆเพียง 1 เม็ดก่อนนอนตื่นเช้ามาเพื่อดีท็อกลำไส้เพื่อสุขภาพร่างกายที่ดีแล้วสุขภาพผิวด้วยนะคะทุกคน เพราะว่าตัว Shiny Berry เนี่ยนางมีส่วนผสมของเห็ดแชมปิญองด้วย และที่สำคัญนะนางมีส่วนผสมของกลูตาไทโอนเพื่อให้ผิวกระจ่างใสนะหล่อนทั้งหุ่นดี ผิวดี เนี่ยหล่อนเพียงแค่กล่องละ 390 บาท Shiny Berry หล่อนเฉพาะโปรเปิดตัวเท่านั้นนะคะ ใครที่ยังหุ่นไม่ดีรีบไปตำนะคะทุกคน เดี๋ยวเปาจะทิ้งช่องทางการติดต่อให้ตรงนี้ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ดูคลิปเปามาถึงณตอนนี้ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ แล้วเจอกันในคลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย ฝากไว้นะคะ Shiny Berry นี่ อ่ะเจ๊ลองชิม
โอเค ไม่ใช่โกโก้แล้วนะ